เรามาดูว่าตุ้มตุ้ยทำอะไร
อะไร ใครรู้
ยกหัวด้วยสิคะ ยิ้มหวานด้วย
มันงอดลูกมันงอด มันงอดนะมันงอดมิ่งมิ่งเร็ว
มัดงอด
มันงอดเร็ว
กลมๆมีบอลลูอะ โซโลอะ เอากาแฟอย่าง
น้ำเยอะไป
เอสเปรสโซ่นะ กดค้างเอาฝนอยากได้สำเร็จฝนยุด แต่ปัญหาของมันก็คือ ถ้ามันเซ็ตมาให้กับเครื่องแล้วอะ
บออันนี้คง อันนี้คือกดค้างไว้เลย
ปะเปิ้มปะแปม ปะแปมปะแปม
คือถ้าฝนอยากได้ปุ๊บฝนกดค้าง
บอกเขากดคำสั่งก่อนแล้วก็กดค้างเนาะ
บอกบ่ต้องกดคำสั่งอย่างก็ฝนกดแก้วกาแฟมันบอกว่าฝนกดปุ่มนั้นค้างไว้เลย กดค้างไว้จนน้ำระดับที่ฝนต้องการแล้วฝนปล่อย
ใช่
โอ้ยหลายโพดพอ40
โชว์ดิโชว์อุดดิ Elephant
โอ้ยตรงนี้ขึ้นมาเป็นแถบเลย
โอ้ยทำท่านี้แหวกจ่าพนม
Elephant
ทำท่าจ่าพนมอยู่
Elephant
ทำไมต้องขมวดคิ้วด้วยครับกาก้า
โอ้แหวนมันสวยว่ะ
กาก้าขมวดคิ้ว
แหวนสวยจริงอ่ะ